สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
เจ้าจะพาเฮ็ดหยังนี่
ข้อยจะพาเจ้ามาต้มยา
ต้มยา
แม่น
ต้มยา
ยาบำรุงร่างกายสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่ว่าจะมาเพิ่มกำลัง
อืม
ว่าร่างกายเพิ่นว่าอ่อนเพลีย เพิ่นจะว่าเพิ่มกำลังอีกตื่มว่าซั่นเด้เพราะว่า
ปาดเจ้า
เพราะว่ามื้อวานนี้มินตาไปได้ข้ามไปฝั่งลาวเนาะ พ่อใหญ่ก็ได้ไปนำกันไปนำสามคนเนาะ
อืม อืม
กับน้องแตงโมไปนำเนาะ เฮาก็ได้มาให้เฮาได้ยาสมุนไพรมาเนาะ เฮาซื้อมาจากเวียงจันทน์เป็นคนชนเผ่าลาวสูง เขาจะเอามาขายเนาะอยู่ตามแคมตลาดเนาะ
อืม
ทีนี้เฮาก็ไปถามเนาะ ทีนี้มิที่แรกนะมินตาเห็นว่าเอ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ็บหัวเข่าเนาะมินตาก็ว่าไปถามเพิ่นเนาะ
อืม อืม
มียากินแก้ดีเจ็บหัวเข่าดีเจ็บเส้นดีเจ็บแอวหยังบ่เพิ่นว่ามีว่าซั่นเด้อ่าเพิ่นว่ามี
อืม อ่า
แล้วทีนี้มินตาก็ถามพ่อใหญ่เบิ่งเนาะ
อ่า อ่า
เป็นจั่งใดเอาบ่พ่อใหญ่
อืม
เพิ่นก็บ่ตอบบ่ตอบบ่มีคำถามหยังตอบเนาะ
อืม
ทีนี้ทีนี้ก็บอกอันแม่ค้าหั้นว่าพ่อใหญ่เป็นคนเว้าอยากได้อันเป็นแบบอ่างึกๆงักๆจั่งซี้นะว่าซั่นเดะ
อืม <chuckles>
พ่อใหญ่ก็เลยให้ลูกอ่าให้แม่ค้าแม่ค้าก็เลยจัดมาให้เนาะทุกคน
อืม
แม่ค้าจัดมาให้ได้บักหลายได้ซื้อมาแปดสิบบาทเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเงินบาทแปดสิบบาท ถ้าเป็นเงินกีบห้าสิบพันกีบเนาะทุกคน ทีนี้พ่อใหญ่เออเริ่มเว้าถูกใจพ่อใหญ่แล้วเนาะพ่อใหญ่ก็ว่าเออ
อืม
เอาเอาเออ เอาแบบนี้ล่ะว่าซั่นพ่อใหญ่ก็ว่าเอาแบบนี้แหละว่าซั่น
อืม
อยากได้เพิ่มกำลังร่างกายสุขภาพตัวเองเนาะพ่อใหญ่รู้สึกว่า อ่า สุขภาพเพิ่นอ่อนเพลียเพิ่นอยากได้
อ่าขนาดอ่อนเพลียเด้พี่น้องขนาดอ่อนเพลีย
<laughs> เนาะทุกคน
เจ้าได้นอนดีจะขึ้นบ่ซั่นนี่
ได้นอนดีอยู่
ได้นอนดีจั่งใด
แม่น ได้นอนดี
ฮะ
หลับดี
หลับดี
ทีนี้มินตาได้กินยาตัวนี้แล้วทีนี้มินตาแฮ่งหลับดีเลยนะทุกคน
ว่ามันมินตาเพิ่นอยากงึกงักบ่เด้
บ่แม่น
<chuckles>
มินตาได้หลับนอนดี
นอน
เพราะว่า เพราะว่าเจ็บแอว
เนาะ อืม
เจ็บแอว เจ็บขาเหมือนทีนี้เราก็ซื้อมาอันนี้ต้มเนาะทุกคน
เออ ก่อนก่อนก่อน ก่อนก่อนสินอนมันต้องเก็บแอวก่อน
แม่น บ่นะ เฮ้ย อันนี้ อันนี้จะจงไว้ให้พ่อใหญ่บองเหล้าเนาะทุกคน เพิ่นว่าอยากกินบองเหล้าแต่ละเทื่อตั้งแต่มินตามาเนาะมินตาบ่เห็นพ่อใหญ่กินบองเหล้าจักเทื่อเดะทีนี้มาซื้อซื้อได้ยาสมุนไพรของ
อืม อืม
ชนเผ่าลาวสูงเขาจะเอามาขายอยู่ตลาดเนาะทีนี้ก็เลยซื้อมาให้พ่อใหญ่จัดไปเลยจ้าบำรุงร่างกายเนาะทุกคน <laughs> ได้นอน
อืม บาดนี้ละบาดคนสิบ่ได้นอนบัดนี้ บาดนี้ละบาดคนสิบ่ได้นอน <chuckles>
ได้นอนอยู่ ได้นอนอยู่เนาะ
คนสิเจ็บแอวก่อนนอนนะครับซุมื้อ
มัน พ่อใหญ่ก็เจ็บแอวก่อนนอ
<chuckles>
น ว่าซั่น
บาดนี้แฮ่งสิบ่คักบ่บาดนี้เอ้า
นะทุกคนเนาะ
เห็นแม่ค้าเถินดอกเห็นแม่ค้าเพิ่นนั่นเห็นไหมพี่น้องเพิ่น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 เป็นอันนั้นเลยอยากสนับสนุนเพิ่น
อ่า แม่ค้าอุ้มท้อง
เพิ่นเพิ่นเป็นไอ้เป็นเป็นคนท้องนะคนท้องเป็นแม่ม่านเนาะ
แม่น แม่น
เฮ็ดไอ้เฮ็ดไอ้ไก่อ่องล่องอยู่ผมก็เลยเหลียวเบิ่งเอ้าเพิ่นขายยาเออมันก็สิดีเด้ว่าซั่นเด้
แม่น
บาดนี้ก็เลยว่ามาต้มกินหรือว่ามาบองเหล้ากินมันจักหน่อยเดี๋ยวจักหน่อยไอ้นี่ก็สิ
<laughs>
อ่องล่อง
เอ้ยบ่แม่นดอกพ่อใหญ่เว้าไปแล้วบัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้ก็ปวดหลังปวดเอวเพิ่นว่าเพิ่นปวดเอวเพิ่นปวดเอวก่อนนอนนะครับ
ปวดแอวปวดขา
ปวดเอวซุมื้อ
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าแม่นเป็นแบบว่าเป็นยาคลายคลายเครียดเพิ่นว่านะ
เออปวดขาซุมื้อ เออ
คลายเครียดเป็นยาคลายเครียด เฮ็ดให้เวลาเราเมื่อยคลายเครียดอ่อนเพลียอ่อนโยนจั่งซี้นะ
เพิ่น เออแม่ ก็นั่นล่ะนั่นล่ะวิธีครับเพิ่นหาเพิ่นให้เราอ่านี่ล่ะคือ
แม่น
ตัวช่วยในการวิธีคลายเครียด
แม่นบ่น้อ
วิธีคลายเครียด
แม่น
ธรรมดาคนคนถ้าถ้าคนบ่ได้คลายเครียดนี่เนี่ยสิวสิวขึ้นเต็มหน้า
แม่นบ่
หลังจากเพิ่นได้คลายเครียดแล้วสิวหายหมดเลย
แม่นบ่ติ อ๋อ มินตายังบ่ได้สังเกตเบิ่งเด้อทุกคน
<laughs> อืม
ทีนี้มินตาก็รู้มีประสบการณ์เราก็ต้องสังเกตไปเรื่อยๆเนาะทุกคน
อืม
แม่น
<laughs>
กำลังต้ม
เดี๋ยว
ต้มใส่หม้อดินเนาะทุกคน
เดี๋ยวอันนี้จะไปซื้อโหลโหลมาอ่าดองใส่สี่สิบเนาะใส่บักสี่สิบก็สิดองไว้หลายเป็นอาทิตย์เป็นสิบมื้อแล้วค่อยจะกินมัน
แม่น แม่น แม่น
ให้ยามันออกฤทธิ์ซะก่อน
แม่นพ่อใหญ่บอกมินตาโอ้ยซื้อเหล้ามาดองใส่กินนำกันก็บ่ดีบ่
อืม
โอ้ยมินตาว่าโอ้ยมินตาบ่เคยกินเหล้าเด้เนาะ
อืมโอ๊ยกินแล้วแฮ่งสิคักตั่ว
มินตาบ่เคยกินเหล้าเนาะมินตาก็เลยบ่กินมินตาก็เลยเอามาต้ม จะต้มเป็นน้ำกินเนาะทุกคน แม่น
อันนี้เพิ่นว่า อ่า แม่ค้าเพิ่นจัดให้ชุดงึกๆงักๆเด้ <laughs> เพิ่นเทิงๆ
พ่อใหญ่
ต้มก็ได้บองก็ได้ว่าซั่น
ขนาดยังบ่ทันได้กินมีแต่ได้ยินแต่แม่ค้าเว้าเนาะพ่อใหญ่ยังดีใจแล้วเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
ถ้าถ้าสมมุติว่าได้ผลเนาะ
อืม
ได้ผลผลดีออกมา
ไปไปอีกซื้ออีก
พ่อใหญ่แฮ่งติดใจพ่อใหญ่แฮ่งซอกหาแม่ค้าคนนั้นซื้ออีกตื่มแหละเด้อท่าเบิ่งเด้อทุกคน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยหยัง
ปานบัดห่าไปไปงวดรุ่นอีกจักสี่เดือนห้าเดือนต่อไปทางหน้าเนาะ
มีลูกน้อยอุ้ม
อะอ่องลองไป ญ้อนยาเจ้านั่นล่ะว่าซั่นน่ะยาเจ้าล่ะเป็นเหตุว่าซั่น
วาย โอ้ หมายถึงข้อยบ่ที่ว่าหมายถึงว่าแม่ค้าถ้าไปอีกสี่ห้าเดือนเห็นแม่ค้าจะอุ้มลูกน้อยแล้วเดะ
<laughs> แม่แม่ค้าก็จะได้อุ้มลูกน้อยอาแต่ว่าผู้ไปซื้อยาก็สิอ่องล่องไปคือกันแหล้ว
บ่นะนี่อ่องลองอยู่นี่เด้ เจ้าอ่องลองแล้วเด้เนาะทุกคน
โอเคครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เอาสมุนไพรมาฝากครับพี่น้อง
แม่น แม่นเอาสมุนไพรมาฝาก
ยาสมุนไพรยาหักไล่ไหม้นะครับ
แม่นที่แรกว่ามีตากะว่าสิเอาอันตัวยาแก้หัวเข่าหั้นเนาะให้พ่อใหญ่อ๋อจักแล้วบ่เคยกินเนาะว่าซั่นสงสัยเว้าบ่ถูกทางไปบ่ถูกทางเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ตอบบ่บ่เว้าบ่เหลียวเบิ่งหยังเลยเนาะทุกคน
อืม <laughs> บ่เหลียวเบิ่งเลย ก็
ทีนี้มาเว้ามาเว้าฮอดประสบการณ์แบบนี้เนาะเพิ่นก็เลยถูกไปไปถูกทางของเพิ่นเพิ่นก็เลยเนาะ
ถาม ข้อยนี่แหล้วถามแม่ค้าเอ้อคันว่าอ่าแนวงึกๆงักๆสิเอาอยู่ว่าซั่นมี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 ว่าซั่นสิจัดชุดให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น อา
เออคืออยู่คันว่าจั่งซั้นว่าซั่นเดะ
อา
จัดมาจัดมาซั่นดอก
แม่น
บองเหล้าก็ได้เอาไปต้มก็ได้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเอาไปต้มก็ได้ต้มต้มแล้วมาเย็นกินแล้วก็เอาเอาเอานี่มันไปตากแดด
แม่น แม่นที่
อ่าก็คือกินยาเราไปไปตากแดด
ที่ แม่นส่วนที่เราต้มนี่เนาะเราต้มแล้วแล้วก็เราก็ตักเอาอันเอาไปตากแดด
ตากแดดแล้วมาเอามาต้มอีก
เทื่อหน้าเราก็มาต้มตื่มเนาะ
แต่ว่า
ถ้าว่าถ้าว่าเราต้มปะไว้แช่ปะไว้มันจะ
บด
บูดมันจะส้มเนาะ
แต่ว่าตัวนี้จะเอาลงในขวดเลย
แม่น แม่นเอาลงในขวดมันจะบ่เป็นหยังบ่ส้มบ่บูดแม่น
ลงลง ลงในโหลไว้ก็ ยามนั้นก็ก๊อกยามมื้อแลงโอ้ยมีแฮงยาวโอ้โฮ
เออ
คักเลยพี่น้อง
มื้อหน้า เราเราดองไว้แล้วมื้อหน้าเราไปเยี่ยมเอื้อยฝนนะเราไปเอาไปนำ <laughs> ให้เพิ่นให้เพิ่นลองเบิ่งเนาะ
มากินซ้ำ แม่นว่ากินซ้ำ
ถ้าพอถ้าพ่อใหญ่กินหั้นได้มันได้ผลเนาะเราจะเอาสู่ๆคนทุกๆคนให้เพิ่นกินนำลองเบิ่งนะ
อืม ว่า ต้องไปให้เพิ่นพิสูจน์นำแม่นบ่
ให้พิสูจน์นำแม่นอันจั่งซี้แหละเอ้า
อ่า เอากินซ้ำกึกงึกสามที
แม่น <coughs> แม่นเอาสำหรับคลิปนี้เอาความดีอ่าแนวดีแนวหยังแนวดีแนว
<laughs> คลายเครียดนะครับผมคลายเครียดนะครับอ่า
คลายเครียดมาฝากเนาะทุกคน แม่น
ในส่วนบำรุงบำรุงงึกๆงักๆนะ
แม่น เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าเราจะ
ครับ <laughs> เฮ็ดหยังเดี๋ยว
เฮ็ดหยังออกผลมาเป็นจั่งใดเนาะทุกคน
แต่ว่าแนวอื่นบ่บอกเดะว่าเราเฮ็ดหยัง
แม่น แม่นเราจะถ้าเรากินอันนี้แล้วเรา
อา
ได้ผล
ได้ผลเออ
ได้ผลเราจะมาพิสูจน์อีกเทื่อหนึ่งให้ทุกคนฟังเด้อทุกคน
มา มาพิสูจน์ว่าว่าว่าอั่น <laughs> ว่ามินตาสิอ่องลองยามใดนะครับพี่น้อง
แม่น เว้ย เออ บ่ บ่อ่องลองหรอกทุกคนเนาะเราก็ต้องป้องป้องกันไว้เด้เนาะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าเบิ่งคลิปต่อไป
อืมต่อไปเออ
แม่นว่าพ่อใหญ่จะได้ผลบ่หรือบ่ได้ผลเนาะ
โอ๊ยคันคันบ่ป้องกันไว้นี่อ่องลองแล้ว
แม่น เอาคลิปนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สบายดี